หรือไม่จำเป็นต้องไปใส่อะไรหรอกขายไปอ่ะ คือพื้นฐานของคน แบ่งเป็น2ประเภทเลยนะ เนี่ยเราสามารถศึกษาไปได้ถึงหลักคิดของเขาเลยนะว่าเขาทำแค่ไหนก็พอถ้าหลักเขามาฝั่งพ่อค้านะพ่อค้าคือทำแล้วขายทำแล้วขายหรือเอาอะไรทำแล้วขายแต่ถ้ามาฝั่งนักคิดฝั่งเทคโนโลยีนะมันจะคิดให้ครบก่อน ทำให้สมเร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วค่อยขาย ถูกป่ะเพราะฉะนั้นสินค้าสมัยก่อนนะแม่งทดลองแล้วทดลองอีกทำแล้วทำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วทำอีกจนแม่งสุดๆแล้วแม่งค่อย launch ออกมาขายแต่ณปัจจุบันมันขายทันแดกไหม ไม่ทันถูกป่ะงั้นพี่จีนไวกว่าไหมไวกว่าไอ้เหี้ยลวกลวกลวกใส่โป๊ะโป๊ะโป๊ะเสิร์ฟโป๊ะโป๊ะโป๊ะเสิร์ฟเก็บตังค์กลับแล้วไม่ต้องไปนั่งทำบาร์โค้ดเสียเวลา แต่รุ่นหลังๆมันเริ่มทำเพราะไอเด็กรุ่นหลังมันไปนั่งเรียนครบหน่วยกิตไงเตี่ยมันส่งไปเรียนอ่ะ ถูกว่า อาตีมาเรียนนี่ป่ะอาตีก็เรียนอาตีสอบเข้าที่จีนไม่ได้อาตีสอบเข้ามหาวิทยาลัยปักกิ่งไม่ได้อาตีก็ไปเรียนอเมริกามันก็ต้องพ่อมันถีบเข้าไปโรงเรียนถูกป่ะพ่อมันถีบเข้าไปอย่างเงี้ย <laughs> ก็ไปนั่งเรียนอาตีก็โดนบังคับเรียนใช้แรงเป็นนิวตันนะความเร็วเป็นเมตร per sec นะความเร็วแสงเท่านี้นะตรงนี้เรียนนะ710เดี๋ยวนี้เรามี QR code เราก็ generate เป็น QR code มาเราจิ้มเขา QR code ปั๊บเราก็จะได้รู้ว่า product ตัวนี้ระเบิดออกมาเนี่ยมันมี part อะไรบ้างแล้ว part ตัวไหนมันเสียเราจะได้สั่งตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มามันเรียนครบหน่วยกิตมันกลับมาบอกเตี้ย ต้องมีบาร์โค้ดด้วย ถ้ารุ่นใหม่ๆก็ QR code มา ถูกไหม ผมก็ลอกนะผมใช้การ reverse engineering จากสิ่งที่เขาทำ กลับมาก็เป็นแบบนั้น แล้วมาที่เมืองไทย เมืองไทยคล้ายๆเมืองจีน เราเป็น end user ไอ้สัสเราเป็น end user เมืองจีนก็ end user มาก่อนแต่ณปัจจุบันน่ะพี่จีนเริ่มจะไปคิดแล้วไงเริ่มมีหัวละแต่ก่อนมีแต่ตัวเหมือนไอ้หุ่นเยเกอร์ไอ้หุ่น Pacific Rim อ่ะมีแต่หุ่นว่ามีหัวลงมาครอบหน่อย แต่ก่อนพี่จีนก็เป็นหุ่นเป็นโรงงานทำไปเรื่อยไม่มีหัว แต่ณปัจจุบันพี่จีนเขาสร้างหัวตัวเองขึ้นมาแล้วเว้ยเขาก็เลยเว้ยเขาก็เริ่มมาลง reverse กลับมาอเมริกามีอะไรกูก็มีแบบนั้นก็พยายามจะมีอ่ะ จนมาถึงยุครถไฟฟ้าเห็นไหม มันไม่ได้สต็อกอะไรนะเว้ย <laughs> ระวังนะมันไม่ได้วาง infrastructure เหมือนอเมริกาเหมือนอังกฤษนะที่วางยันอะไหล่นะ20 ปี30 ปีนะไม่ใช่นะพี่จีนก็ผลิตแล้วก็ dump ผลิตแล้วก็ dump เหมือนทำรถกอล์ฟอ่ะ อย่าชนแล้วกัน ชนก็ ระวังเข้าแบต <laughs> ชนเบาๆหน่อย